มา ขอบใจขอบใจ
โดย ก็เรียกบางครั้งนั่นเด้จอย
เออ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  แม่นั่นแล้ว มีโยมมากน้อย พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
บ่บ่หาบ่
ไปเอ้ยเพิ่น
บ่ได้ตัวจอยมึงเช้าเดี๋ยวก็มาเรามา
เช้านี้ก็มาบ่
มาแม่น เพิ่นมาผู้เดียวว่าอยากมาอีกครั้งที่สองบ่อยากเอาแม่เพิ่นมานำเนาะเห็นเนาะ
มาบ่หำ จะพ่อเขายังบ่เห็น
อืม
มาอยู่นี่
เฮามาสวยโพด เฮาเลยบ่เห็นเฮามาบ่ทัน
เช้านี้ก็มาอีก
ตู้กำไพมาทันเพิ่นบ่เอื้อ
เออบอกกับไผเห็นอยู่เนาะพูน
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นเสียงเพิ่นสิเอาแม่เพิ่นมาอีกอันนี้
เอามาเว้ากับเอ้ยเพ็ญ
สงสัยอยู่แล้ววะแต่เก่าเขาเห็นมาเนาะพ่นซิมกับละเก่ามันใกล้กันบ่ซั่นเนาะ
อืม
อืม
ไกลๆตั้งหลายลัก
ปานนั้น พอเอาใจเพิ่นคิดฮอดเจ้าก็ไปจักเพิ่นยังลอยมาปานนี้
สงสัยอยู่เนาะ
อืม
ไปถามแม่ก่อนเนาะ
อืม
คงข่อยว่าว่าเจ้าสิย่อได้บ่นี่เอื้อยเอื้อยเอื้อยตอนเราบัดเดียวเด้
ได้บ่
อ้าวแต่แรกๆข่อยยอมแล้วเด้เนาะแม่นบ่
อืม
ข่อยมันพอแล้วเด้แม่นบ่เนาะซ้ำว่าอันนี้กะเนาะเฮามีแต่ว่าเท่าจำนี้เนาะ
อืม
อืม
บัดเฮาเอาลงจำนี้เด้ฉันน้องเจ้าก็ยังบ่ยอมเด้
อืม
พ่อแม่เขาบ่ยอมเอื้อยเด้
อืม
อืม
บัดเฮาเอาบัดนี้เด้อ้าวเจ้าเฮ็ดได้บัดนี้ เออเฮาว่าไปเฮาก็ฮู้เนาะแผงเนาะจอย
แม่น
เฮาฮู้อยู่แล้วคนจากกัน
เขากับคนบ่มีแล้วว่าเอ้ยเพิ่น
อ้าวบ่มีแต่แรกๆได้เอื้อยยอมเด้นี่ ฮะก็หาได้เนาะจำนี้
อืม
สามล้าน
อือน้องเอ้ย เฮายอมแล้วเด้
บัดนี้ สิบล้าน
โอ้ บ่ได้
เพิ่มขึ้น
บ่ได้ก็เอา
ค่าดองแพงเลยเพนสิบล้าน
ป้าเอ้ยเพิ่นขนองสิบล้านบาทนี้
อืม
บ่ธรรมดา
เออจะย่อได้บ่
อืม
ย่อบ่ได้เจ้าก็บ่เลิกกันไปเลยเด้
เขาไปสิอยู่บ่ได้เด้เพิ่น
บ่เอื้อยนั่นแหละเอื้อย เอื้อยให้เลยเด้วังหันเป็นหยังจะบ่บ่เว้ากันดีๆเนาะมันบ่จอย
อืมอืม
บัดข่อยมาบัดนี้จังบ่มานำข่อยหยังเด้ เอื้อยบ่มักแบบนี้เด้
เขามาตื้อเรื่อยๆเพนก็ลดให้อีกแล้วบัดนี้
บ่ตอนเอื้อยเงาะเขาเลยเขาเพิ่นว่า
บ่กล้าบอกไผ
พ่อแม่เขาเพิ่น
หัวใจมักเมารุ่นน้อง
ว่า เว้าเอื้อยว่าลายผัวเด้แล้วเอื้อยเลยเครียดแบบนี้นะ
อืม
โอ
ตอนแรกๆนะน้อง
้
เว้าอยากเว้าเขาสิตายก็บ่ต้องเว้าชนะแม่นบ่
อืม
บ่มักมันว่ามันลายผัวว่ะแม่เพิ่นเว้าข่อยน่ะ ข่อยก็เลยเออกูตัดใจแล้วกูอยู่ชวนเขตบ่เคยไปเว้าชุกูเป็นเถื่อนะว่ะลายผัวก็ชุกูเว้าคักแท้ๆว่าก็ก็ว่าในนี้นะคนเดียวก็นะ
อืม
ก็เลยเว้าใส่ลาวพ่อแม่เจ้าบ่มักก็ได้ ได้สิเอากันได้เนาะคนเฮาก็ต้องได้ถามกันเนาะน้องเนาะแบบนี้เนาะคนเฮานะ
แม่น
แม่น
เพิ่นเฮาสิทันเอาซองต่อซองมันสิเอาหยังมาให้ข่อยเนาะได้จะบ่พ่อแม่ครับพุ่น
อืม
แล้วบัดนี้ให้ดิชงเถื่อสามเถื่อมาแล้วนี่เบาไผมาซอนใน งามพังอันนี้มันมาหอทางมันเป็นลบว่าน้ำ อ้าวก็ญาติว่ากูสิโบนวายเนาะแผกมันบ่
ย่านลบก็บ่จัก
แม่น
แม่น
ตอนข่อยโง่แล้วเจ้าเพิ่นว่าโอแข็งมันบ่ นี่ก็บอกแล้วเด้
โอ้ กูบ่าวมาสองเทื่อแล้วเอ้ยเพ็ญ
ระยะแล้วก็ได้เนาะได้แล้ว
มื้ออื่นจักว่าสิมาอีกกับจักเอ้ยเพ็ญ
เอาก็มาก็มึงแล้วเนาะ
มากูมื้ออีกเอาแหละ
มาก็มาตอนกะเวนแล้วเป็นยัง
ตอนค่ำ
ตอนค่ำเราเคยมาอยู่บ่เอ้ย
บ่บ่เคยมา
มาไอ้เพ็ญก็บ่ให้เมื่อนะตอนค่ำ
จะโอ้ยบ่ได้
ถามน้องวัฒนาก็อยากฮู้จัก
ตามแล้วแล้วมาตอนกันเช้า
แม่นบ่วาสนา มาตอนค่ำบ่
แล้วมาครั้งที่สองอันนี้ว่าเอาแม่เรามานะ
อื
อ๋อ
เออ
ม
มาบัดนี้เอาแม่มาเป็นพยาน
แต่ว่า โอ้ มาเด้
เพื่อว่า
ทำ ทำบอกไพโลด เอ้ยก็บ่เมื่อแล้วเนาะเห็นเขาคุยกับน้องอยู่พุ่นเนาะ
อืม
ว่าคือเห็นแม่ย่าของแม่เจ้าว่าอยู่เนาะกับ กับพ่อเจ้าหั่นว่า
จงใช้คอยมากินนี่ละมือแล้ว คิดว่า
บ่แล้วเมื่อแต่เช้าพุ่น อืม แล้วมันสิลบมาครั้งที่สองนะจอยแล้วไปอยู่นะหันแลเพิ่นขี่รถมาแล้วเพิ่นเล่น
อืมอืม
แล้วมาว่าสวัสนาพังเด้ญาญาแม่เจ้าอยู่หันว่า
อืม
มาอยู่ไสเอ้ยว่านี้ยาบ่ สนใจดอก
บ่สนใจเลย บ่ได้อยากคือเขาเนาะไอ้เพ็ญเนาะ
บ่น้องเลย เขาบ่มักเขาแล้วว่าแต่แรกๆเขาจังจังจังบ่แต่งเขาเนาะแต่เมียคนอื่นยังแต่ง
อืม
เขาหาเงินมาแต่งนี่ไอ้เพ็ญ
อืม
เอ้ยเพนปะกันตอนแรกคิดฮอดเขาอยู่บ่
บ่ เคยเคยเพ้อได้เนาะ
เคยเผลอแบบไหน
แบบเห็นคนหนึ่งเออก็มาคนนั้นนะ
โอ้ เห็นผู้ใหม่มักใหม่เลย เอาเลย
ให้สิไปสะใจเอ้ยมักแต่มันคนเดียวบ่ครับมันมันบ่มักเอาได้เสียดาย มันมักเอาก็ยามันปล่อยมันอยู่หั่น
อืม
บ่ต้องเฮ็ดนะว่า
สมมติเขามาคุมือเขามาคุมือแล้ว
เออก็ยาแล้วเลยจำลำบ่เมื่อยมาจะมีมันหลุด
บ่แล้วมาเลยเขาเอ้ยเพนก็ต้องใจอ่อนต้องมักเขา
เจ้าอันยังพูดแล้วไปพันพื้นก็พันพื้นเซยอยู่แล้วเว้าเลยคำก็เซยอยู่
ถือเขาว่ามาพันพื้นซอยแบกพื้นซอยหลายเทียมแบกมากัดเฉย
เออ โอ้ย ดีแล้วแบกอ่ะจะแบกนั่นแหละคอยถามกูชิบคำกูบ่ปากกันนี้ ก็บ่เฮ็ดเวียกบ่ได้ดอกก็บ่เคยเวียกหนักเนาะก็อยู่นำพ่อแม่เขาเขาคนมีแม่
คนมีแม่
อืมเฮาบ่เคยถูกเด้
มันบ่แน่เด้ก็คนมันหมักมันมาก็มีได้เลย
ไปจิกจิกหลายก็ไปเสนอพอพอบาทจับหัวเพิ่นนั่นแหละ
อื
เออ
ม
เฮ็ดก็เขาเอื้อยเพิ่นน่ะสิมากลางค่ำกลางคืนซกๆแซกๆก็เห็นญาติคนในเบ้าคนห้องก็ยังไปนอนเฮือนหลังนั้นพู้น
ขันเจ้า
จะมากันมามา
ขันเจ้ามาอยู่ผู้เดียวนี่โอ้ยเรามาอยู่น้ำแล้วเนอะนี่เราเห็นน้องวัฒนาซื่อๆ
บ่ย่านสำคนบ่ไหลเมื่อเราบ่เมื่อ
อืม
ว่านคนไหลเมื่อจนมืดแหละเราเมื่อนะ
ตะกี้เราบ่อยากมึงอ่ะบ่
บ่ยังเมื่อ
โอ้
ยาเข้าแหละเนาะเอ้ย นั่นแหละกูจะพาเอาพันนะ เออเฮ็ดก็เอื่อยนะ ไปเอาอย่างเขา
อืม
เอาเอาแต่แรกเอามาแต่ได้หาเดือนเลย เขาก็คือทีมเขาได้แหละนี่
อืม แบบนี้เขาเลยกินฮอดเลยเพ้น
เอา
เขาก็เลยตามตื้อมาแล้วป่ะ
มาเตมาเนาะมันรอก็มันให้มืด ฉันอยากได้นะ
อืม
ผู้บ่าวไว้เพ้นสูงยาวขาวดี
คือไปขาวกีโตสิโตขาวกว่าคนดำแดงเนาะ
บ่ได้ขาวดอก เออ แต่เราเป็นคนสูง
นะ อ่ายามันมีแก้วมียังยา
ตัวน้อง
ยังเคี้ยวนะ
อยากตน
ลงเสียนหิ้งคือกระเทือย
อืม
ก็อาจไปถือนะ เด็กช่างๆเลยเด้เดี๋ยวเอ้ยเออสีขอบยาเลยทำก็สีขอบแน่นอนบริขึ้นเทิงได้ขอบได้ก็ได้
อืม ช่วงแล้วบ่บัดนี้
ห้องเออคล้ายๆเลย
ใครแน่แล้ว
เออเบาๆเลยเนาะ
อื มเจ้าห้องนี่
อ๋อ เลิกแท้นะ
เลิกบ่
โอ้มึงป้าน่ะจะลินน้ำนะเขาดึงหน่อยจนนะมึงเฮ็ดเด้อมึงลอยน้ำทันเป็นนะว่าแผลตายได้
ลอยเป็นบ่น้ำเนาะ
บ่กระบาบกันเนาะเออ น้องฮอน้องฮอกระบาบกันมา
อ้าวพี่น้องเลยโอ้
ถ่าย ถ่ายได้จอยกระบาบกันน้องเด้
โอ้วาสนาลอยน้ำ ฮ้อนแฮงบ่วาสนา ฮ้อนเย็นอยู่บ่ลงไป ว้าโต อาบน้ำเย็น
มันอยู่บ่ได้ก็บ่เป็นแพงเนาะ
มันเลิกแฮงนะ
เลิกว่าลงไปพุ่นนะ
โอ้โลกได้บ่ได้ได้ โอ้ป้าได้เขาเลี้ยงป้า
อย่าไปลงเด้น่ะ
จะว่ามีแขวจัก
เฮ้ว่าให้น้องอย่าง
บ่มีดอกแขนะแต่ว่าอย่าไปลงนะมันเลิกได้
เดี๋ยวก็ถือ
เออบ่าวนาจะสารไปทันมาเนาะผู้นั้นนะเออโอนะ
อืม อืม
หายบ่โอบ่
เออคือเนาะเราอยู่เนาะเราคือมันอยู่เนาะ
คิดฮอดเราอยู่บ่เราบ่สบายเราบ่สบาย
ลูกไอ้เพนพี่น้องเอ้ย
เออเห็นบ่เนาะน้องเนาะ
เรานอน
เห็นบอกคนเฮา เพิ่นว่าลืมข่าวเด้อเอื้อยเฮาตักเม็ดสิบโลแหละ มาใหม่เด้อเอื้อยสิมา เกาะกระบาบกับน้องเนาะเออบ่ได้
แม่น
ใช่
ว่าหยัง
พุ่นแหละลายมือพุ่นแหละผ่อนหาย
กระบาบเนาะบ่ว่าได้ตากแดดเนาะจุเจ้าก็ได้
แม่น
ขนาดเอื้อยตากชั่วข้าวยังสิตายเลยนะ เออยืนทุกคนไป อย่าเฮ็ดได้อย่าไปโตนได้ จิตะเบิงเด้อสิจะถ่ายคลิปนะจะบ่ได้จอยในนี้อยู่นะก็ฮึกคือเก่า ว้ายันแก้วได้ เออตาย
ตากแดดเห็นหยังนั่นน่ะ ฉันอาบน้ำตากแดดเดี๋ยวก็บ่สบายดอก
อาบแล้วไปตากแดดบ่ บ่สบายได้
สงสารมันเนาะ
บ่ไอ้เวน
เดี๋ยวเพนก็มาอาบในนี้
บ่ได้บ่เคยอาบน้ำมันเปื้อนสิ น้ำในอยู่หันมันบ่ใส
มันยังไงเพนคือมีอันลูลูกพวกอย่างนั้นน่ะ
เออป้าได้เขาเลี้ยงได้แท้
ปลาบ่สีดำนะ
ป้าดุกได้เขาเลี้ยงนะป้าขาวได้
บ่แม่นบ่แม่นหัวคันขา
เออแม่นแหละ
อืม
ลูกปะ
ลูกพวกคันคากลูกพวกคางคกนั่นนะพี่น้อง โอ้นะมันลงมาไข่
เนาะ นะจอย
อืม
ซัมบอจะเอาแม่มาไปสิมายังเนาะ
อืม
นั่นนี่บุตรเขาเคยมาจากเถื่อเนาะ
แม่น
เขาเขา
เอาเม
เพื่อ เพื่อเขาจะมาเพื่อจะมาเอื้อยได้เนี่ยเขาทำมาจนว่าลายหลังว่ะ
ห่อเมมาเลย
เสียหลังไปได้ป่ะ
สมมุติว่าเอาแม่มาเจ้าบ่สิบ่ยอมบ่เอ้ยเพิ่น
เฮ้ย ลงเลย
เว้าเว้ากันตรงๆแล้วนั้นนี่นะ
เออตรงแล้วแหละบ่
บ่ยอมเด็ดขาด
บ่อยากได้
คันเห็นมาอยู่นำกันได้ฉาชีว่าไหนๆก็สิบ่ตัวน้องตัวนุ่งบ่
บ่อยากได้บ่อยากได้ บ่บ่ตัวเขายังมาก็มาได้เรื่องเขาเนาะคนมาก็ต้องได้หนังนำเนาะ
เอา
บ่มาอยู่นำเอ้ยเพิ่นนี่นะ
สมมติว่าเขายอมแต่งแน่เพน
เออมันยังก่อนนะ บ่ว่า
ยอมแต่งกี่บอลนะ เขามาถอกขนองสิบล้านแน่
พิษมาแล้ว ตอนแรกๆตอนคอยจากได้นี่น้องเลยคือคอยคอแรกๆคือให้นายคอยสาร
ผิดหวังมาแล้ว เด็กแรกจะลดให้ยังเหลือสามล้านเนาะ
เออก็
เพิ่นบ่เอาเนาะ
ก็
สิกลับมาบัดนี้สิบล้าน
คิดคิดว่าคิดว่าจะเป็นทุกข์ได้เนาะ
นั่นเพิ่นเนาะ
คนเฮาผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เป็นยังจะมาคุยกันเนาะว่าบอก
อืม
อืม
เพิ่นว่า
บัดนี้นะเจ้าเครียดว่าว่าเจ้าลายผัว
เออแหละบัดนี้ตู้ เอากันไปปีกว่าเนาะต้นก็ไปอยู่ที่พี่เนาะ
อืม
อ้ายเธอว่าจะกินเฮ็ดก็ได้กินได้กินน้อยก็ได้กินน่ะ เสือสายก็พดรวยเขาพดผอมสนิมเลยเนาะมือได้ก็สิแต่งอยู่แล้วน่ะ
ฉันคนนั้นเจ้าเอาบ่
อืม
เขาอยู่น้ำแร่เป็นปีแล้วน้องนาน
เอาคนนั้นอยู่นำเป็นปี
อืมผู้ว่าหาคุณมันจะรอเป็นคู่หัน
อืมขุดมาให้เลยเพน
ปีอืมบ่ได้เป็นมันนี่เนาะบ่ได้ด้ามมันนี่เอออยู่ตรงนั้น แต่เขาหายไปใช้ให้อยู่ที่เฮือนน่ะนี่
อ๋อ
ตอนแรกมาเขาก็มาส่งข้าวส่งของกิน บ่มักดีเอง
เลยเพนบ่มักดี
นะ พอเสือสายก็กระบะเก่งขายเสือมันก็เรื่อยๆเลยล่ะผู้คนพวกนั้นน่ะ พ่อแม่ก็กระผอมเนาะเอาอาผอมก็เอาได้แม่นบ่น้องแม่นบ่
อืมอืม
ปู่ย่าบ่ผอมเฮาจะเอาเอาแต่ผัวก็เอาได้บ่เขาบ่สั่งเฮาเด้ละว่า อันนี้พอต้นว่าได้เขียดก็ได้กินเป็นกระตากระบุงอ่ะเขาบ่ผอมเสมอมาเลย มามาคอกับแม่
อืม
ฮะ ตรงนั้นน่ะเป็นหยังบ่เอาเป็นหยังไปเปลี่ยนใจหยังอันนี้เอ้ยโทษเองนี่แหละล่ะเอ้ย
โอ้
เป็นโทษโทษตัวเอง
เอ้ยเพิ่นโทษตัวเอง
แต่เขาดีก็เฮาเลยน้องเอ้ย
แม่อายบ่มักน้องบ่ใด
บ่ได้เหือบ่นอก็ได้กินเนี่ยนะแล้วก็ท่าครีมอยู่ในห้องน่ะเขาเพิ่นวนอยู่เนาะ
อืม ผู้บ่าวบ่ให้ไปใช้เลยเพนว่า
เราหาให้กินเราบ่นอนในห้องนี่ ข้ามาเนาะเพิ่นขายอันกันนี่เพิ่นก็มาให้เทื่อละแสนเทื่อละห้าสิบเทื่อละหกสิบเนาะแต่ละมื้อนั่น
อืม
มันบ่ได้ขาดมือ เป็นหยังเอื้อยเพิ่นบ่ดีนะแบบนี้เอื้อยเพิ่นคือเปลี่ยนใหม่นะแบบนี้นะ ได้เอา
เจอเพนคิดผิดแล้ว
แบบถูกเองมันก็คิดผิดเนี่ยเนาะนี่
อืม
ไปอยู่นะครับเขาบ่ให้เฮ็ดหยังมือตีนคือเราอันนี้เนาะเอื้อยเพิ่นบ่แม่นคนธรรมดาเนาะ
มี คนคนเขาบ่ให้เฮ็ดเอ้ยเพนบ่บ่มัก
เออ นอนห้องหลอกเมียเนาะคน
อืม
มันก็งามขึ้นเลยเนาะ
อืม
ตอนแรกมันเราก็ย่อพาเขากิน
เอ้ยเพนบ่มักคนดี
มาสิเลย
คิดว่า
อยากมังโมแล้วก็ขี่รถจักรไอ้น้องเราไปซื้อไอ้กิน
อืมบัดเขาคนที่ซื้อให้กินบัดบ่มักบัดคนที่บ่บ่ซื้อให้กินนี่บัดมัก
ชำโมก็ซื้อมาทรงจำนวนนะแผก
อื
เย็นแช่ตู้เย็นกินบ่หมดปูปลาจนปูปลามันจมจะได้จังกับเนี่ย
ม
เจ้าคือปลาลาวนี่ลูกว่าว่าเสียใจเอ้ย
เสียใจอีกไอ้เพิ่นก็ได้โอ้ยเนาะไอ้เพิ่นเนาะ
อืม
อย่าเฮ็ดเด้อน้องเอ้ยผู้ใดดีดีโลด
ฮะสี่โมงกว่าๆเลยจะได้อำลาพาจากไอ้เพิ่นแล้วบัด
เออ
แม่น นี่แหละก็เป็น
ไอ้น้อยเลย
คนดีบัดบ่มักเนาะเอ้ยเนาะ
เออฉันเอาพุ่นน่ะก็จบเลยเด้น้องเนาะ
โอ้ยเอาปานนั้นก็
บ่ได้แม่นสิมื่น
บ่ได้มาอยู่แบบนี้ดอก
บ่ คือสิบ่ดำไปนี่ดอกมือ
แม่น
อืม
เอื้อยนะ
บ่ไอ้เพิ่นบ่ดำเนาะ
บ่เอื้อยเจ้าฮู้อยู่เอื้อยอยู่เนาะ
บ่ได้มาเผาถ่านแบบนี้ดอก
นอนในเฮือนต้นขามันเราก็ขอตัวเนาะ
คิดว่า อืม
ใครได้หรอนะ
แต่กี้คนนั้นเคยเข้าไปนอนในเฮือนบ่
ผู้ใด
คนที่ว่าเจ้าว่าเขาหาให้กินน่ะนะ
เออเอาเอาก็เลยเป็นปีเลยน้อง
โอ้แต่ว่ามานอนในเฮือนเจ้า
อือคำมาแล้วเพิ่นสิขึ้นมานอนน้ำเอื้อยเนาะบอกความจริงแล้วผัวเมียเนาะ
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
แล้วเป็นว่าปู่ย่าว่าสิไปปลุกสำลูกว่าโอ้กะยิกกะแยกบ่ปู่ป้าเขาก็มักผู้นี้อยู่แหละเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ยามหน้าก็เอื้อยเพิ่นดำหน้าเป็นเนาะเขาเพิ่นมักไอ้น้องเขานั่น
แม่น
แบบเขาดุนั่นล่ะ
อืมอืม
แบบดำหน้าปีหน้าก็เขาก็ดำเนาะได้ข้าวลายเพิ่นก็แบ่งให้เอื้อยกินนั่นแหละล่ะ
อืมอืม
เพิ่นหาเพิ่นมักเห็นหน้าเนาะคนซะหน้าอยู่แล้วเอื้อยน่ะ
อืม
เพิ่นเอาคนอื่นเพิ่นบ่สิบ่คือเอื้อยเด้เอื้อยเอื้อยน้องเขาก็ติน้องเขาอีใดว่าเป็นหยังจึงเลิกกันง่ายแท้คือข้อยบ่ฮู้นี่เขาว่านั่นนี่
แม่นแม่น อืมเขามาถามไอ้เพ้น
ทำน้องเขาบ่แหละ
โอ้ถามน้องเขา
อืม บ่แม่นอ้ายอ้ายคงข่อยห้องอ้าอ้ามันเลยเนาะ
อ้าย
เขามีค่ายเสือรถปิกอัพรถเปลี่ยนกันขี่เนาะมันก็รวยแน่นอนจำนั้นแม่นบ่เขาก็รับภาระเอาได้แม่นบ่น้อง
อืม แม่น แม่น
เขาน่ะก็ย่ำห่อกระต้มก็ให้เฮาใส่บาตรโลห่อมาให้เรียบร้อยรถบ้าเตโตขนาดแม่เฮายังเอาใจปานนั้นเนาะเอ้ย
อ่าแต่เอ้ยเพ้นบ่มักเขา
เสียใจเด้เนาะ เอ้ยไปเห็นอันนี้ซะโอ้ยน้อง
เห็น หันเอาคืนลูกให้เอาคืน
น้องยังให้เอาคืนนะ
เอ้ยเพ้นเชนได้แล้วบัด
บอกว่า
เอาบ่ได้บ่
บ่ได้บ้าแล้ว
คันมีแต่ว่าเอาใหม่ไปเรื่อยๆ
บ่แก่ตัวแล้ว
อืม
บ่แม่นว่าวัยรุ่นแต่ก็ได้สมัยรุ่นนี่บ้า จะเอาไปแล้วแก่ตัวแล้ว ว้าว
ยันมันบ่คือเก่าเนาะ
ยาแล้วเนาะเอ้ย
มันผิดพลาดเลยเนาะ
อย่าเฮ็ดเด้อเนาะ
เอาเลย
คบมาแต่ละแรกต้องแบบนั้นแล้วเนาะ
แม่น อืม
เฮาเบิ่งบ่แหละไผสิเคยหากินเฮากินเนาะคุณจิรอก็เป็นคู่เป็นกของ
แม่น
แล้วดู
แต่เจ้าเอาผัวผ่านมาเคยมีบ่ใช่แบบนั้น
ดูอยู่ บ่ อันนี้ก็ผัวก็แหละมันปะเมียอยู่น้องเดินแล้วมันไปอยู่ในพ่อแม่มันเลยเขาให้มันเอาอยู่นะแล้วมาเห็นเอื้อยกายยาไปซื้อยาแล้วมาแวะเอื้อยเนาะ
อืม
ว่าเจ้านี่คือเคยเคยเห็นอยู่สวรรค์เพิ่นว่าเนาะคงมันเขตน้องเดินเนาะ
อืม
อยู่สวรรค์เขาว่าเออสิเป็นหยังวะ
แล้ว
เออว่าคำคำได้มาลิ้นน้ำเพิ่นว่า
มาเลยมาอยู่เลยเลย
เออแล้วเพิ่น พอดีเพิ่นก็สู้เอาเลยเนาะ
อืม
บ่ยากโดยจังผู้ชายมักนะเนาะเอ้ยเดี๋ยวเอาเลย
สู้เอาเลย
บ่ธรรมดาเอ่ยเพน
เออบ่แม่นสิไปเว้าหลายเนาะแบบนั้นแหละเนาะ
ว่าจะค้ำนะขมักนะเอ่ยเพน
เห็นคำเดียวว่าตะแรกเริ่มลิ้นนำ
เอาแล้ว
เด้เนาะไปซั่นเลย
คำเดียวได้ผล
อ้าวก็ซำนี้แหละเนาะไผสิไปกล้าแอนผู้ชายเฮาไปแปลกหน้าเนาะบ้านเขาเฮาก็ยื่นหนึ่งเข่าอยู่เนาะ
อืม
อ้าวคือกระสิเข่าก็มันกระสิเข่าให้ว่าบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นมักเด
อื้ ม คำเดียวได้ผลพี่น้องเลย สูตรนี่เอ่ยเพนได้มาจากไสนี่
ยาก เออยากหยังอ้าวก็มัน